สวัสดีค่ะ พบกับช่องทำกินกัน Channel นะคะ วันนี้ออยก็จะชวนเพื่อนๆมาทำน้ำจิ้มซีฟู๊ดรสเด็ด สูตรนี้อร่อยมากเลยค่ะ อัตราส่วนอยู่ใต้คลิปนะคะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปนะคะ ส่วนผสมก็จะมีพริกจินดาเขียว กระเทียม เกลือป่น พริกไทยเม็ด รากผักชีต้นผักชี น้ำอุ่น น้ำมะนาว และน้ำตาลปี๊บค่ะ เดี๋ยวเราจะนำส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ลงโถปั่นเลยค่ะ ใส่พริกลงไป กระเทียม รากผักชีต้นผักชี พริกไทยเม็ด เกลือป่น น้ำตาลปี๊บ เราจะใช้น้ำตาลปี๊บเพราะว่าทำให้รสชาติหอมกลมกล่อมค่ะ น้ำมะนาว น้ำอุ่น ปิดฝาแล้วนำไปปั่นเลยค่ะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำจิ้มซีฟู๊ดของเราหน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปของช่องเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ